จ้า มื้อนี้แม่ย่าพาแซ่บสิรีวิวอันการเฮ็ดน้ำยา ขนมเส้นน้ำยาป่า ใส่กระชายลงไป พริกลงไป ตะไคร้ลงไป ย่าจ๋าลาวเฮ็ด ใส่ปลาลงไป ต้มพี่น้อง พุ้นล่ะ เฮาก็ต้มไปได้สักพักหนึ่ง พอบักพริกหรือว่าเนื้อปลาอันใดมันเละหรือว่าจนพอดีพุ้นล่ะ เฮาจั่งค่อยสิตักขึ้นมาตำ เดี๋ยวขั้นตอนตำ เฮาจั่งค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไป ค่ะ หลังจากที่เฮาต้มมาสักพักหนึ่ง น้ำเดือดพล่านๆ เลยพี่น้อง พริก กระเทียม กระชาย ได้ที่แล้ว พอดีแล้ว บัดนี้สิตักออก บัดนี้ ตักออกไปใส่โถปั่นเลยเด้ บ่ตำ บ่ตำพี่น้อง สิใส่โถปั่นเอา จ้า กำลังปั่นพี่น้อง ย่าจ๋าลาวกำลังปั่น เคียงปั่นมัน เคียงปั่นอยากอายกล้องติยาย ติยา เคียงปั่นอยากอายกล้องติ ประมาตื่นเต้นฮอดเคียงปั่นพี่น้อง นั่น แล้วแล้ว แป๊บเดียว น้ำยาเดือดพล่านๆ หลังจากที่ปั่นแล้ว ย่าจ๋าลาวก็สิเอามาเทลงไป อยู่ในนี่ก็มีน้ำปลาแดกก็ใส่ลงไปแล้วล่ะ คงบ่ต้องบอกดอกเนาะพี่น้อง ว่าต้องใส่ปลาแดกเนาะ น้ำยาป่านี่เฮาต้องใส่ปลาแดกอยู่แล้ว จ้า เหลือขั้นตอนของเนื้อปลา ลาวสิตำเนื้อปลามาใส่อีก เพราะว่าลาวบ่ป่น ลาวบ่อันปั่นใส่กันว่าหั่น ลาวว่าลาวสิตำเอา น้ำยาป่าปลานิลพี่น้อง ย่าจ๋าลาวเอาปลานิลมาต้มเฮ็ดน้ำยา น้ำยาป่าปลานิล เพราะว่าอยู่ร้านสามพี่น้องนี่หลายที่สุดก็คือปลานิล เพราะว่าขายปลานิล แต่ว่าขายซุอย่างนั่นล่ะ เกี่ยวกับอาหารทะเลเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าปลาที่ขึ้นชื่อ ปลาที่ขายดีที่สุดก็คือปลานิล จ้ะ เอาย่าตำ ย่าจ๋าเราตำแต่เนื้อปลา แล้วตำแต่เนื้อปลา วังหันเราเอาอันกระชายบักพริกกระเทียมอีหยังไปปั่นแล้ว เราก็เลยสิมาตำเอาแต่เนื้อปลา ง่ายๆ จ้ะ เราเอาตำเนื้อปลามาฟาดลงหม้อแล้วพี่น้อง เราเอาตำเนื้อปลามาฟาดลงหม้อแล้ว แล้วก็สิใส่ชูรส ผงชูรสใส่หลายคักบ่ได้ เดี๋ยวโรคไต จ้า บัดนี้ขั้นตอนที่ใส่ต้นหอมเด้บัดนี้ ต้นหอมซอยฟาดลงไปแล้วก็มันห่าแล้วละบัดนี้ โอ้ย น้ำยาเดือดเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง แล้วแล้ว
กินสวย
เฮ็ดง่ายๆ อยู่ร้านสามพี่น้องนี่ มีแต่แนวง่ายๆล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วเร็วๆ เพราะว่าเฮ็ดอาหารขายเนาะ เฮ็ดอาหารขายนี่ใช้เวลาโดนบ่ได้ ลูกค้าเพิ่นสิจ่ม แซ่บไปยา โอเค ไปบัดนี้ ไปแซ่บนำกันพี่น้อง ไปเลย แล้วกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไส แซ่บอยู่ร้านสามพี่น้อง บางแสนสอง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หม่องเก่าจ้า มาพี่น้อง พามากินขนมเส้นน้ำยาป่า บ่มีตีนไก่ บ่มีหยัง แบบง่ายๆ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง อันนี้โรยเข้าไป ผักบุ้งซอย คันมันบ่พอ คันมันบ่พอกะเอาน้ำยาหาดอีกซะ เอา มาพี่น้องมา สิเอามือซาวเอาโลด เอามือซาวโลดพี่น้อง เอามาเทใส่เหมือนซะข่อยว่า โอ้ย ผักก็มีโหระพา ลืมบอก ผักกาดขาว ถั่วพู ต้นหอม ผักชี แล้วก็มะระเด้อพี่น้องเด้อ มะระก็มี มาชิมมึงดู แซ่บบ่ แซ่บอยู่พี่น้อง ฝีมือนะจ๊ะ ตัวผู้ แซ่บพี่น้อง ฮ้อนกินแบบฮ้อนๆเฮียอะไรแค่น้อย ต้องฮ้อนน้ำยา ต้องฮ้อนอากาศ ผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ติชมคอมเมนต์กันมาได้จ้า อิ่มแล้วพี่น้องเริ่มอิ่มแล้ว กินเผ็ดคักมาหลายคลิปหรอ คลิปนี้ก็เลยบอกพริกลง อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณ ที่ติดตามรับชม ช่องแม่ย่าพาแซ่บ ทุกๆคลิป ที่ผ่านมาเด้อค่ะ แล้วก็ ชอบก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำแน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า